อย่าไปสนิทสนมกับเจ้านั่นล่ะ เพคะ หม่อมฉันสนิทกับท่านชายมานูเอลตั้งแต่เด็กแล้วนะ เพคะ ทำไมหม่อมฉันต้องทำอย่างนั้นล่ะเพคะ ถ้าหากว่า ฉัน เธอ องค์ชาย องค์ชายเพคะ อย่างไรก็เถอะ เขาช่างเป็นเด็กน้อยซะจริง อย่างนั้นก็ปีนี้คงจะใกล้เสร็จสิ้นแล้วล่ะครับ มีหลายท่านที่ผมไม่ได้เห็นหน้าค่าตาเลยเมื่อปีก่อนนี้ เพราะต้องดูแลอาณาเขตนะครับ ผมก็เลยมาไม่ได้ โชคดีที่ปีนี้ผมพอจะมีเวลาว่าง ไม่ใช่เพราะว่าคุณอยากจะมาพบองค์ชายหรอกเหรอคะ หนวกหูจัง อาการเมาค้างขององค์ชายจะดีขึ้นหรือยังนะ ก็เมื่อวานดันเมาหัวทิ่มซะขนาดนั้น จะว่าไปแล้วก็ระหว่างที่อาศัยอยู่คฤหาสน์ดูเหมือนว่าเขาจะสนิทกับคนในตระกูลฉันมากขึ้นนะ จริงๆแล้วการสร้างเส้นสายเอาไว้เผื่ออนาคตข้างหน้ามันก็เป็นเรื่องที่ดีหรอก และถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เจอปัญหาเช่นนี้ ซิกฟรีดก็เป็นคนที่มีไมตรีจิตในทางมนุษยธรรมอยู่แล้ว อยู่ด้วยกันแบบความสัมพันธ์น้องกับพี่สาวคนสนิทก็คงไม่ได้แย่นะ อะไรเนี่ย มองฉันก่อนแล้วเมินหน้าหนีทำไม คือว่า อาหารว่างรสชาติดีเลยครับ เลดี้เป็นคนเตรียมเองหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ฉันหรอกค่ะ หัวหน้าพ่อครัวเป็นคนเตรียมค่ะ ผมหมายถึงเลดี้เป็นคนคัดสรรเมนูหรือเปล่านะครับ ใช่ค่ะ อันนั้นฉันทำเองค่ะ ผมชื่อคานอพาเรซ่าครับ เลดี้จะกรุณาไปเดินเล่นกับผมได้หรือเปล่าครับ ได้สิคะ ถ้าอย่างนั้นฉันต้องรบกวนคุณด้วยนะคะ รู้สึกสงบใจได้สักที ผมได้ยินมาว่าเลดี้อายุครบ ยี่สิบ ปีแล้ว เมื่อฤดูใบไม้ผลิที่ผ่านมานะครับ พอได้ความสงบกลับมาปุ๊บก็หายไปอีกแล้ว ผมรู้สึกได้ว่ามันเป็นโชคชะตาตั้งแต่ที่เราเจอกันครั้งแรกเลยครับ แต่งงานกับผมนะครับ คะ ทันทีเลยเหรอคะ เลดี้อาจจะรู้สึกว่ามันกระทันหัน แต่ทว่าผมไม่ได้รู้สึกเช่นนั้นเลยครับ ผมรอคอยเวลานี้มาทั้งวันเลยครับ นี่เขาพูดอะไรเนี่ย ให้โอกาสผมประทับรอยจุมพิตบนหลังมือของเลดี้ได้ไหมครับ ทำไมฉันไม่สังเกตเห็นก่อนหน้านี้นะ คือว่าเคยได้ยินเกี่ยวกับคนในอุดมคติของฉันหรือเปล่าคะ เคยได้ยินมาครับ แต่ผมมั่นใจว่าหากได้ลองพูดคุยกันก่อนแล้วก็จะเปลี่ยนความคิดไปเองนะครับ คนในอุดมคติฉันน่ะ มาตรฐานของว่าที่เจ้าบ่าวที่ฉันต้องการนั้นค่อนข้างเลื่องลืออย่างมากในแถบทางใต้ แต่ถึงอย่างนั้น พวกผู้ชายบางคนที่ไม่รู้เรื่องนี้ก็ส่งจดหมายขอแต่งงานมาอย่างมั่นอกมั่นใจ และฉันก็ปฏิเสธไปทั้งหมด ไม่ใช่ว่าฉันไม่ชอบการถูกขอแต่งงานหรอก เพราะว่าฉันเองก็อยู่ในช่วงอายุที่ต้องค่อยๆคิดจริงจังกับการแต่งงานแล้วเหมือนกัน แต่ว่าฉันไม่ชอบที่มันกระทันหันไม่ทันตั้งตัวแบบนี้ ยิ่งกว่านั้นนะ ผู้ชายคนนั้นตัวก็เตี้ย แถมหน้าตายังมืดมนอีก พอได้เห็นซิกฟรีแล้ว ผู้ชายธรรมดาสามัญก็ไม่เข้าตาฉันเลย นี่มันน่าลำบากใจนะคะ พรุ่งนี้ก็ต้องออกเดินทางแล้ว ได้โปรดเถอะครับ ผมวางแผนไว้แล้วว่าจะมีลูกสาวหนึ่งคน ลูกชายอีกสองคน กับเลดี้และผู้ชายคนนี้ไม่คิดไกลเกินไปหน่อยหรือไงน่ะ คือฉัน นั่นน่ะ น่าลำบากใจมากเลยนะ เขาหนอพาเรซ่า องค์ชาย นั่นมันน่าลำบากใจนะ เขาพาเรซ่า อะไรกัน นี่องค์ชายฟังที่พวกเราคุยกันหรือพะยะค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะฟังหรอกนะ ถ้าไม่ได้แอบฟังแล้วอยู่ดีๆ ทำไมองค์ชายถึงโผล่ออกมาจากตรงนั้นละพะยะค่ะ เขาพาเรซ่าช่วยถอนคำขอแต่งงานได้หรือเปล่า องค์ชายพะยะค่ะ นี่มันค่อนข้างจะเป็นเรื่องส่วนตัว เอเลียน เธอบอกว่าชอบฉันน่ะ เพคะ ฉันรู้สึกผิดกับท่านเขานะ แต่เอเลียนบอกว่าฉันเป็นคนที่หล่อและดูดีที่สุดในโลก ไม่สามารถละสายตาไปได้เลยนี่สิ ฉันพูดตอนไหน ไม่สิ ก็เคยพูดอยู่ แต่ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นซะหน่อย เพราะอย่างนั้นเธอก็เลยบอกว่าจะรอจนกว่าฉันจะบรรลุนิติภาวะ นายพูดอย่างมั่นใจมากขนาดนั้น มันก็ทำให้สับสนนะสิ ละเลดี้จริงเหรอครับ ไม่จริงค่ะ สาบานได้เลย ฉันไม่เคยพูด เอเลียน ไหนเธอบอกว่าชอบฉันไง เธอพูดต่อหน้าน้องชายเธอด้วย หรือว่าเธอมาจุดไฟในใจชายหนุ่มทิ้งไว้แล้วหนีไปคนเดียวอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวไม่สิ เดี๋ยวก่อนเพคะ ฉันต้องไปพามิไลมายืนยันกับท่านเขาแล้ว พวกเธอสองคนรออยู่ตรงนี้ก่อน ค่ะ ขอโทษที่เสียมารยาทครับ แต่ช่วยลืมคำขอแต่งงานของผมด้วยเถอะ เขาพาเลซ่ารอเดี๋ยวค่ะ รู้ไว้นะว่านั่นน่ะเขาพาเลซ่า ทำไมช่วงนี้พระองค์ทำแบบนี้กับหม่อมฉันเพคะ เห็นเธอดูลำบากใจ ฉันก็เลยช่วยเธอไงไม่ใช่เหรอ แต่อย่างไรก็ไม่ใช่แบบนี้สิเพคะ แน่นอนว่าหม่อมฉันก็ไม่ปฏิเสธว่าลำบากใจแต่ ถ้าข่าวลือที่บอกว่าหม่อมฉันชอบพระองค์แพร่สะพัดออกไปแล้วก็จะทำอย่างไรเพคะ หากเรื่องพิสดารแบบนั้นเกิดขึ้นแล้วก็หม่อมฉัน ตั้งแต่ที่เธอพูดแบบนั้นต่อหน้าน้องชายเธอเองมันก็สายไปแล้ว อะไรสายไปงั้นหรือเพคะ ทุกเรื่องนั่นแหละ จู่ๆทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้นนะ คนที่เคยหน้าแดงกับการหยอกล้อเล็กน้อยนั่น แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันแน่ใจเลยคือ ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างพังยับไม่เป็นท่า วันต่อมา ในวันที่ออกเดินทัพไป ปราบปรามปีศาจ เลดี้ อรุณสวัสดิ์ครับ สวัสดีค่ะ ดูจากที่เหล่าชนชั้นสูงยังคงมีท่าทีกับฉันเหมือนเดิมแล้ว แสดงว่าเขาพาเลซ่าคงยังไม่ได้พูดอะไรสินะ อ่ะ เขาพาเลซ่า เว้นก็แต่ท่าทีของเจ้าตัวเองละนะ และหลังจากเมื่อคืนฉันก็ได้รู้แล้วว่า ฉันโดนซิกฟีเกลียดเข้าอย่างแรง คงไม่ใช่เพราะข่าวลือไร้สาระแพร่สะพัดไปทั่วทั้งละแวกว่าฉันชอบองค์ชายหรอกใช่ไหม หน้าตาเขาหล่อเหลาจริงๆ แต่ดูไม่พอใจมาจากไหนเนี่ย เพราะเรื่องเมื่อวานดีเปล่านะ แล้วตอนนี้จะมาเดินผ่านไปเฉยๆ งั้นเหรอ ไม่กี่วันก่อน ฉันยังอยากบอกว่าช่างเป็นสุภาพบุรุษแสนอ่อนโยนอยู่หรอกนะ แต่ฉันขอถอนคำพูดทั้งหมดเลยละกัน ไม่รู้เลยนะครับว่าเอเลียนเลียจะเข้าร่วมงานนี้ด้วย คินเลียน จะว่าไปแล้วมีความจริงอย่างหนึ่งที่ฉันลืมซะสนิท คือหลังจากวันนั้นซิกฟีก็ทำให้คินเลียนมาอยู่ฝ่ายเดียวกับเรา แน่นอนว่าตอนแรกแอบิสเชียนก็คัดค้านหัวชนฝา แต่ซิกฟีบอกว่าจะใช้ให้ทำหน้าที่เพื่อคอยสกัดกั้นไอซ่า เพราะอย่างนั้นเขาจึงยอมรับไปอย่างช่วยไม่ได้ อย่างไรก็ตามการยอมรับคนที่เคยรับคำสั่งให้มาตนเองมาเป็นฝ่ายเดียวกันนั้น แม้จะฟังดูแล้วไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย แต่อย่างไรซะ คินเลียนก็มาร่วมปราบปรามปีศาจด้วยแล้ว ฉันน่ะช่วยได้เยอะอย่างที่คาดไม่ถึงเลยล่ะค่ะ หากไม่มีฉันแล้วก็ทุกคนอาจจะลำบากเลยนะคะ ดูจะมั่นอกมั่นใจมากเลยนะครับเนี่ย ดูผู้ชายคนนี้สิ นี่ไม่เชื่อที่ฉันพูดอย่างนั้นเหรอคะ ฮ่าฮ่าเชื่อสิครับ ก่อนอื่นเอากำปั้นลงก่อนดีกว่าไหมครับ แต่อย่างไรซะก็เชื่อใจคิลเลียนไม่ได้ มนุษย์แสนต่ำช้าที่เปลี่ยนสีไปตามเงินและอำนาจน่ะ ไม่อาจรู้ได้เลยว่าเขาจะทรยศเราเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาระยะห่างไว้ ผู้มีประสบการณ์ช่วยบอกหน่อยสิครับ พอจะมีวิธีการที่จะกำจัดไซเรนแบบง่ายๆบ้างไหมครับ อย่าพูดแบบไม่อายปากบ่อยๆได้ไหมคะ ถึงจะไม่สบายใจแต่ที่ตรงนี้ผมรู้จักแค่เลดี้น่ะสิครับ ยิ่งกว่านั้นแล้ว ช่วงหนึ่งพวกเราก็เคยเป็นเพื่อนดื่มเหล้าที่ดีไม่ใช่เหรอครับ แม้เลดี้จะปฏิเสธ แต่เราทั้งคู่ก็อาจจะเข้าขากันได้อย่างคาดไม่ถึงเลยล่ะครับ